ก็อยู่ประเทศไทยมา35 ปีแล้ว อยู่ประเทศไทยมา3ก็ลำบากอะลำบากไม่มีเอกสารที่ถูกต้องนะเพราะว่าพี่น้องชาวโรฮิงญาอยู่ประเทศไทยมาคือ ประมาณถึง 3,000 4,000 กว่าคนนะทั่วประเทศไทย พอดีรัฐบาลไทยก็ให้พิสูจน์สัญชาติพม่าก็ไม่ยอมรับ ตรงนี้มีปัญหาคือพวกเรานี่คือพิสูจน์สัญชาติไม่ได้ เลยไปทุกสิ่งทุกอย่าง ลำบากมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องลูกเด็กๆเด็กๆจะไปโรงเรียนปัญหาเรื่องเอกสาร พ่อแม่จะไปหากินกันเรื่องปัญหาเรื่องเอกสาร คือไม่มีอะไรก็ข้างนอกก็ตำรวจจับแล้วก็แบบขายบางคนขายโรตีบ้างบางคนก็ลูกจ้างทำงานคนอื่นบ้างก็อย่างเงี้ยหลบๆซ่อนๆอยู่อะไรเงี้ย โอ้แย่มากเลยแย่มากๆเลยเพราะว่า คนที่พี่น้องชาวโรฮิงญาโดยเฉพาะอยู่ที่ประเทศไทยทั่วประเทศไทยคือไม่มีใครดูแลเลยยังไม่ใช่ว่าคนไทยที่แบบถูกต้องใช่ไหมพวกนี้ไม่จะไปหากินไม่ได้คือแบบวันหนึ่งรายวันหากินไม่ได้คือแบบลำบากสุดๆที่ไหนค่าลูกที่ไหนค่าเช่าบ้านที่ไหนค่าอะไรหลายอย่างแบบประกอบด้วยคือแบบลำบากมากๆเลยพี่น้องชาวโรฮิงญาโดยเฉพาะนี้เวลานี้นะเวลาที่มีโควิดนะ ขอให้รัฐบาลไทยนี่อย่าให้ไม่ให้พิสูจน์สัญชาติได้ไหมอย่าให้แบบสมัยก่อนให้แบบแรงงานต่างด้าวเนี่ยคุณมีลูกจ้างนายจ้างมาจดทะเบียนได้เลยอะไรเงี้ยได้ไหมอย่าให้พิสูจน์สัญชาติทุกคือพิสูจน์สัญชาติเนี่ยรัฐบาลพม่าก็ไม่ยอมรับเราไปกลายเป็น 400-500 4-5,000 กว่าคนใครเป็นคนเตียนไปเลยหลบซ่อนๆอยู่ก็ไปหาหมอก็ลำบากลูกจะไปโรงเรียนก็ลำบากจะไปหากินก็ลำบากจะไปไหนก็ลำบากมากตรงนี้ขอให้รัฐบาลไทยนะจะ เห็นใจพี่น้องชาวโรฮิงญา ไม่ต้องสัญชาติไทยหรอกขอให้เป็นคนที่อยู่แบบถูกต้องระบบกฎหมาย ถูกต้องระบบกฎหมายนี่คือว่าคนหากินได้ลูกจะเรียนได้ลูกจะไปคนจะไปไหนแม่นาหาสู่เงินได้อะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาให้พิสูจน์แบบ เป็นคนไทยเป็นสัญชาติไทยไม่ต้อง